ครับผมนายอนุวัฒน์ ผลพริ้งครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับ สำหรับรายละเอียดในการจับกุมนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ 14.30 น.นะครับ ได้มีการจับกุมนะครับที่เพิงพักในสวนปาล์มน้ำมัน นายสุธีนะครับ ที่หมู่ที่ 4 ตำบลเขาเชนอำเภอปลายพระยาครับของกลางที่ดำเนินการ ยึดไว้เป็นของกลางนะครับเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ก็คือยาบ้านะครับจำนวนทั้งสิ้น 17,266 เม็ดครับแล้วก็มียาไอซ์นะครับน้ำหนักประมาณ 0.83 กรัมนะครับ ในเรื่องการจับกุมครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับฝ่ายปกครองอำเภอปลายพระยาได้รับแจ้งจากราษฎรในพื้นที่นะครับ ว่ามีบุคคลไม่ทราบชื่อนะครับมาสร้างเพิงพักในสวนปาล์มน้ำมันของนายสุธีนะครับ แล้วก็มีวัยรุ่นเนี่ยเข้าออกเป็นประจำนะครับ ฝ่ายปกครองได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญนะครับจากนอกพื้นที่นะครับเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในตำบลเขาเชนนะครับอำเภอปลายพระยาจึงได้จัดกำลังออกทำการสืบสวนสอบสวนครับ เมื่อเข้าไปในพื้นที่นะครับก็เห็นว่ามีการสร้างเพิงพักอยู่ใน สวนปาล์มน้ำมันของนายสุธีนะครับซึ่งตรงกับ ตามที่ได้แจ้งจากแหล่งข่าวนะครับก็เข้าทราบว่าผู้ต้องหาได้รับยาบ้ามาจากนายหัวนะครับนายหัวโดยสั่งซื้อยาบ้าจำนวน 18,000 เม็ดนะครับตกลงซื้อขายกันในราคา 600,000 บาทนะครับนายหัวนี่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อผู้ขาย นะครับ นายหัวเนี่ยได้นำยาบ้านะครับมาวางไว้บริเวณที่ป้ายเหลืองบอกทางโค้ง นะครับป้ายแรกถนนสายอ่าวลึกพระแสงนะครับหมู่ที่ 3 ตำบลคีรีวงศ์อำเภอปลายพระยา โดยผู้ต้องหาไปรับของกลางตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับไปรับของกลางแล้วก็นำไปพักไว้ที่บ้าน นะครับที่ในตำบลนาเหมียนอำเภออ่าวลึกแล้วก็วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับก็ได้นำ ของกลางทั้งหมดเนี่ยมาเก็บไว้ที่สวนปาล์มน้ำมันของนายสุธีนะครับนะฮะแล้วก็บางส่วนเนี่ยได้จำหน่ายไปแล้วยังเหลือของกลางที่ยังเหลือค้างในการจำหน่ายก็คือ 17,206 เม็ดนะครับในเรื่องของการปราบปรามเรื่องของการจับกุมเป็นนโยบายสำคัญของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางทีมงานของทางอำเภอปลายพระยานะครับก็ได้เข้าดำเนินการสอบสวนสืบสวนเมื่อได้รับการ รายงานจากแหล่งข่าวหรือว่าจากราษฎรผู้หวังดีในการให้ข่าวนะครับก็ขอเรียนว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเนื่องจากว่าทางจังหวัดกระบี่เนี่ยต่างๆเนี่ยมาขายหรือมาจำหน่ายหรือว่ามาเผยแพร่อะไรต่างๆเนี่ยในพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางท่านผู้ว่าท่านเห็นว่าไม่ควรจะเป็นสิ่งที่มาเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของจังหวัดกระบี่เนี่ยเราเห็นว่าสิ่งพวกนี้มันจะบั่นทอนอนาคตของชาตินะครับเพราะฉะนั้น ทุกทีมทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอเรียนว่า สิ่งเหล่านี้เราจะดำเนินการอย่างเข้มข้นแล้วก็จะทำให้ ปัญหาของยาเสพติดในจังหวัดกระบี่เนี่ย เบาบางลงจนไม่มีในที่สุดนะครับเป็นสินน้ำใจเป็นรางวัล
ปลัดอำเภอผู้จับกุม
กับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันทำ เกิดประโยชน์
ภารกิจท่านรองเยอะ
ท่านรีบรายงานมา
ได้ครับเดี๋ยวจะทำได้ครับ
นะครับรีบดำเนินการเลย หนังสือนี้ส่งไป
ไป
ล่วงหน้าเลยครับ อ๋อเหรอครับ
ได้ เดี๋ยวประสานท่านส่งประสานท่านป้องกันจังหวัดท่านปลัดจังหวัด ท่านรอง
ส่งเลยส่งเลย
ได้รับทราบเรื่องนี้นะครับ
บอกด้วย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนจากนอกพื้นที่มาในพื้นที่จริงๆแต่เราที
นี่ก็เป็นคนแถวบ้าน
ก็พื้นที่
ใช่
ส่วนกับพูดมากในพื้นที่ไม่มีเลย
ครับครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากครับที่ท่าน
ที่นี่เก่งฮะน่ารัก
ช่วยกันสองคน
ก็ท่านก็ปกครองด้วยนะ
ทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันทำงานร่วมกัน
ได้ผลงานเยอะช่วย
ไม่
ทางตำรวจเยอะช่วงนี้ลูกน้องผมไปคอฟอกันเยอะครับ
ครับ ช่วยกัน
ครับ
ได้ปลัดเศษกับทีมงาน
กรุงเทพ ไปอยู่กรุงเทพกันเยอะ
ช่วย
อ๋อ
ไปช่วยเรื่องคอฟอกันเยอะ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับที่กรุณามาช่วยกันทำข่าวนะครับจะได้ ผู้ที่ทำความผิดจะได้มีความหวาดกลัวเกรงกลัวว่าทีมงานของปลายพระยากระบี่เนี่ยเต็มที่
นี่ก็เป็นชุดของอ่าวลึกถูกบีบไปที่นู่นเหมือนกันเขาหนีหม
เอา อ๋อครับ
น่าจะหนีหมายจับท่านรองหนีหมายศาลยื่นหมายศาล
ายศาลอยู่หมายจับศาลอยู่
ครับ
มา
โดนคดีก็มาออดแอบที่นี่ก็ไม่พ้น
ครับ
แค่มันก็ไม่พ้นตาประหลัด
นะครับนะฮะแต่ก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ทำงานคนเดียวไม่ได้
ครับครับ ใช่
ใช่ไหมฮะต้องการข่าวแล้วก็ความพร้อมของทุกท่านนะครับ
ใช่ ครับครับ
ทางของจังหวัดเนี่ยพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ
ครับท่านรอง
นะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าถ้ามันยังอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ จังหวัดเราขับเคลื่อนต่อไปไม่ได้แน่เพราะมันจะทำให้คนในจังหวัดเราเนี่ยโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยอ่อนแอนะครับหาบุคลากรที่จะมาพัฒนาจังหวัด มันจะยากถ้าเกิดว่าทุกคนยังติดยาเสพติดอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ได้มารับทราบผลการทำงานที่ ในช่วงรับตำแหน่งใหม่ก็มาเห็นพวกท่านทำงานอย่างแข็งขันผมก็รู้สึก ดีใจแทนชาวกระบี่แล้วก็ประเทศชาติด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความเข้มแข็งในการทำงานนะครับ แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจความที่เป็นกับอาชีพครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองครับครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ